สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูทรายอีกแล้วเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าวันนี้ครูทรายจะมาสอนเรื่องอะไร นะคะ วันนี้ครูทรายก็จะสอนเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาและระยะเวลานั่นเองค่ะ ครั้งที่หนึ่งนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เดี๋ยวครูจะมี โจทย์มาให้เด็กๆได้อ่านพร้อมกับครูนะคะ โจทย์ของครูก็คือพี่ตูนปั่นจักรยานใช้เวลาสองชั่วโมงห้านาที น้องก้อยปั่นจักรยานใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงกับสิบนาที ใครใช้เวลาในการปั่นจักรยานน้อยกว่าและน้อยกว่าอยู่เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมาวิเคราะห์โจทย์ก่อนนะอ่ะต่อมามาดูว่า โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามก็คือใครใช้เวลาในการปั่นจักรยานน้อยกว่าและน้อยกว่าอยู่เท่าไหร่ ส่วนมาดูโจทย์บอกโจทย์บอกก็คือพี่ตูนปั่นจักรยานใช้เวลาสองชั่วโมงห้านาที น้องก้อยปั่นจักรยานใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงกับสิบนาทีอ่ะอันดับแรกเด็กๆมาวิเคราะห์โจทย์กับ โจทย์กับครูกันเลยนะคะว่าโจทย์ถามเนี่ย เด็กๆคิดว่าอยู่ไหนส่วนของประโยคคะถ้าถามอ่ะ เขาบอกมาหมดปุ๊บแล้วเขาก็ค่อยมาทำไมมาถามนั่นเองก็คืออยู่ส่วนท้ายของประโยคนะคะจำไว้ว่าโจทย์ถามนั้นจะอยู่ส่วนท้ายของประโยค ต่อมาโจทย์บอกหรือโจทย์กำหนดก็ก็คือจะอยู่ส่วนหน้าหน้านั่นเอง ส่วนด้านหน้าก็คือว่าเขาก็จะมาบอกอะไรเราบ้าง บอกก็คือที่มีตัวเลขไงคะ บอกว่าพี่ตูนใช้เวลาในการปั่นจักรยานเท่านี้นะ น้องก้อยใช้เวลาปั่นเท่านี้นะ ส่วนโจทย์ถามก็คือโจทย์ก็อยากว่าใครอ่ะใช้เวลาในการปั่นจักรยานน้อยกว่าระหว่างน้องก้อยกับพี่ตูน แล้วคนที่ปั่นน้อยกว่าใช้เวลาน้อยกว่าอยู่เท่าไหร่อ่ะ มาวิเคราะห์กันเลยว่าอ่ะใครปั่นใช้เวลาในการปั่น น้อยกว่าระหว่างพี่ก้อยกับน้องตูน พี่พี่ตูนใช้เวลา สองชั่วโมงอ่ะน้องก้อยใช้เวลาในปั่นหนึ่งชั่วโมงอ่ะเด็กๆดูอย่างนี้รู้เลยใช่ไหมคะว่าใครใช้เวลาในการน้อยกว่ากันในการปั่นน้อยกว่า คนนั้นก็คือ น้องก้อยใช่ไหมอ่ะน้องก้อยใช้เวลาปั่นน้อยกว่า และเราจะรู้ได้ไงอ่ะเรารู้หนึ่งคำตอบแล้วนะคะ ก็คือน้องก้อยใช้เวลาในการปั่นน้อยกว่า และต่อมาก็คือน้องก้อยใช้เวลาปั่นอยู่เท่าไหร่ อ่า เราต้องเอาทำไมคะ เอาเวลาของน้องก้อยกับพี่ตูนมาทำไม มา จะจึงลบกันนั่นเอง ลบกันปุ๊บเราก็จะรู้ว่าเวลาของน้องก้อยนั้นปั่นน้อยกว่าอยู่เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะลูกนะ อ่ะวิธีทำ อ่ะก็คือที่ครูอธิบายไปคร่าวๆก็คือว่าพี่ตูนใช้เวลาในการปั่นจักรยานมากกว่า ดังนั้นระยะเวลาที่ใช้ปั่นจักรยานของพี่ตูนนำมาลบกับระยะเวลาปั่นจักรยานของน้องก้อย เริ่มแสดงที่ทำเลย โจทย์อันแรกก็คือโจทย์บอกก็คือพี่ตูนปั่นจักรยานใช้เวลาสองชั่วโมงกับอีกห้านาที อ่ะต่อมาก็โจทย์บอกอีกว่าน้องก้อยปั่นจักรยานใช้เวลาหนึ่งนาทีกับอีกเออหนึ่งชั่วโมงกับอีกสิบนาทีนั่นเองก็เอามาทำไมลบกันอ่ะ ลบกันห้า ห้าลบสิบได้ไหมไม่ได้ก็ต้องไปยืมชั่วโมงใช่ไหม ยืมสองชั่วโมงมา อ่าทำไมถึงเป็นหกสิบห้าล่ะอ้าว หนึ่งชั่วโมงมีกี่นาทีหกสิบใช่ไหมหนึ่งชั่วโมงมีหกสิบนาทีอ่าได้มาหกสิบนาทีแล้วบวกกับอีกห้านาทีเดิมก็เป็น หกสิบห้านาทีนั่นเองโอเคไหมคะไม่งงนะอย่างงนะคะลูกเพราะเขายืมมาหนึ่งชั่วโมงไงคะลูกหนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบนาทีเราแปลงจากชั่วโมงมาเป็นนาทีก็คือหนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบนาทีอ่ะก็ได้หกสิบนาทีมาบวกกับนาทีที่มีอยู่ก็คือห้านาทีก็เป็นหกสิบห้า หกสิบห้าลบสิบก็เป็นห้าสิบเท่าไหร่ห้าสิบห้าอ่ะแล้วทีนี้ก็คือหนึ่งชั่วโมงเท่ากันเลยของพี่ของพี่ตูนกับน้องก้อยหนึ่งชั่วโมงหนึ่งลบหนึ่งก็เหลือ ศูนย์ ศูนย์นั่นเองเราก็จะได้ว่าน้องก้อยใช้เวลาน้อยกว่าอยู่ห้าสิบห้านาทีก็ตอบน้องก้อยใช้เวลาปั่นจักรยานน้อยกว่าพี่ตูนและน้อยกว่าอยู่ห้าสิบห้านาทีนั่นเองนะคะอ่ะตอนตอบต้องเขียนเป็นเลขไทยด้วยนะคะลูก อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างข้อต่อมาเลย อ่ะแล้วมาดูตัวอย่างข้อถัดมาเลยเดี๋ยวครูจะมีโจทย์มาให้นะคะโจทย์ครูแถบสีส้มก็คือ แม่เดินทางไปตลาดใช้เวลา ห้าสิบห้านาทีใช้เวลาในการซื้อของหนึ่งชั่วโมงกับอีกสามสิบนาทีแม่ใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะว่าโจทย์ถามโจทย์บอกอะไรแล้วเราค่อยมาวิเคราะห์เนาะ อ่ะโจทย์ถาม ก็คือแม่ใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่ อ่ะโจทย์บอกก็คือโจทย์กำหนดนั่นเองแม่เดินทางไปตลาดใช้เวลาห้าสิบห้านาทีใช้เวลาในการซื้อของหนึ่งชั่วโมงกับอีกสามสิบนาทีอ่ะ มาดูอันดับแรกก็คือโจทย์ถามใช่ไหมโจทย์ถามอยู่ตรงไหนของประโยคคะที่ครูบอกไปก่อนหน้านี้อยู่ตรง ท้ายประโยคนั่นเองถามก็น้อยกว่ามากกว่าเท่าไรอะไรยังไงเขาอยากทราบนะคะจากสิ่งที่กำหนดข้อนี้ก็คือแม่ใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่นั่นเองใน และโจทย์บอกหรือโจทย์กำหนดก็คือเป็นด้านหน้าหรือช่วงแรกนั่นเองที่มีพวกเวลาชั่วโมงนาทีบอกให้เราทราบนะคะ นั่นเองก็คือเป็นการโจทย์บอกหรือโจทย์กำหนด แล้วเรามาดูซิว่า แม่ใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่เราต้องเอาเวลามาทำอะไรกันลูกมาทำอะไรกันคะ บวกนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแสดงวิธีทำกันเลยค่ะ วิธีทำระยะเวลาที่ใช้ในการไปตลาดก็คือเอามารวมกันหรือบวกกัน เริ่มแรก โจทย์บอกก็คือแม่เดินทางไปตลาดใช้เวลา ห้าสิบห้า นาทีอ่าต่อมา บอกอีกว่าใช้เวลาในการซื้อของ หนึ่งชั่วโมงกับอีก สามสิบ นาทีเอามาบวกกัน ห้าบวกศูนย์เป็น ห้า ห้าบวก สามเป็น แปดอ่าหนึ่งชั่วโมงไม่มีตัวบวกก็ทำไมดึงเขาลงมาก็เป็น หนึ่งชั่วโมง ก็จะใช้เวลาทั้งหมด หนึ่งชั่วโมง แปดสิบห้า นาทีอ่าหรือ หรืออะไรหนึ่งหรือ สองชั่วโมงกับอีก ยี่สิบห้า นาทีนั่นเองอ่ะครูคะสองชั่วโมงมาจากไหน ยี่สิบห้า นาทีมาจากไหนคะ สองชั่วโมงก็คือตอนแรกเรามีหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมก็คือมาจากที่ แปดสิบห้า นาทีแปดสิบห้า นาทีเรามาทำให้หนึ่งชั่วโมงได้เท่าไหร่ หกสิบ นาทีเท่ากับหนึ่งชั่วโมงเราก็ได้มาแล้วใช่ไหม เอาหนึ่งชั่วโมงนี้มาใส่กับหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าเป็นสองชั่วโมงแล้วมันก็จะเหลือเท่าไหร่คะ หกสิบลบแปดสิบห้าก็จะเหลือเท่าไหร่ ยี่สิบห้า นั่นเองดังนั้นเราก็จะตอบแม่ใช้เวลาทั้งหมดสองชั่วโมงกับอีกยี่สิบห้านาทีนั่นเองนะคะลูก อ่าละค่ะ เดี๋ยวเรามา ทำเลยดีกว่าเนาะอ่าเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ อ่าครูจะมีโจทย์ให้นะเด็กๆลอกลงในสมุดของตัวเองเลยนะคะ เขียนวันที่ลอกแบบฝึกหัดเขียนว่าครูมีให้หนึ่งข้อค่ะลูกเด็กๆมาฝึกว่าเด็กๆนั้นเข้าใจไหมที่เรียนกับครูในวันนี้ โจทย์ครูก็คือใบบัวเดินทางไปจังหวัดระยองใช้เวลาสามชั่วโมงกับอีกห้านาทีขากลับใช้เวลาสองชั่วโมงกับอีกห้า ห้าสิบห้านาทีใบบัวใช้เวลาในการเดินทางไปกลับเท่าไหร่ อ่ะ ข้อนี้โจทย์ถามอะไร ใครเห็นปุ๊บทราบเลยครับครูครับผมรู้ครับโจทย์ถามว่าใบบัวใช้เวลาในการเดินทางไปและกลับเท่าไหร่อ่าแสดงว่าถ้าใครบอกนี้แสดงว่าเริ่มเข้าใจนะคะว่าโจทย์ถามอะไรแล้ว อ่าเด็กๆก็เขียนตอบเขียนลงไปว่าโจทย์ถามอะไรใบบัวใช้เวลาในการเดินทางไปและกลับเท่าไหร่ใช่ไหมอ่าต่อมาโจทย์บอกอะไรอ่ะ บอกอะไรนะ บอกอะไรเอ่ยอ่าบอกอะไรก็เขียนลงไปเลยนะคะว่าโจทย์บอกหรือกำหนดอะไรมาให้เราบ้างกำหนดระยะเวลาหรือนาทีชั่วโมงอะไรมาให้เรา อ่าเสร็จแล้ว เด็กๆก็มาทำไมคะแสดงวิธีทำได้เลยว่าใบบัวเดินทางไปจังหวัดระยองใช้เวลากี่ชั่วโมงกี่นาทีขาไปขากลับใช้เวลาเท่าไหร่เอามาทำอะไรกันบวกกันหรือลบกัน อ่าพอได้คำตอบนะคะอ่าที่ขีดจุดๆๆนี้ให้เด็กๆเติมลงไปเลยได้นะคะว่าระยะเวลากี่ชั่วโมงกี่นาทีและอย่าลืมใส่เครื่องหมายด้วยนะคะว่าข้อนี้เป็นเครื่องหมายวิธีไหนวิธีบวกหรือวิธีลบอ่าให้เด็กๆลอกลงไปในสมุดได้เลยค่ะ อ่าถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วอ่าเรามาเฉลยกันเลยค่ะ เฉลยอ่าใบบัวเดินทางไปจังหวัดระยองใช้เวลาสามชั่วโมงห้านาที ขากลับใช้เวลาสองชั่วโมงห้าสิบห้านาที ใบบัวใช้เวลาในการเดินทางไปกลับเท่าไหร่อ่าโจทย์ถามก็คือถามโจทย์ถามจะอยู่ท้ายๆประโยคใช่ไหม ก็คือโจทย์ถามว่าใบบัวใช้เวลาในการเดินทางเท่าไหร่ส่วนโจทย์บอกก็คือจะมีตัวเลขกำหนดบอกชั่วโมงบอกนาทีนั่นเองก็คือว่า ใบบัวเดินทางไปจังหวัดระยองใช้เวลาสามชั่วโมงกับห้านาที ขากลับใช้เวลาสองชั่วโมงกับห้าสิบห้านาทีนั่นเอง มาดูวิธีทำซิ มาดูวิธีทำว่าจะถูกไหมอ่าก็จะเป็นใบบัวเดินทางไประยองใช้เวลาสองชั่วโมงกับห้านาที อ่าขากลับใช้เวลาสามชั่วโมงกับห้าสิบห้านาที ข้อนี้เป็นทำไมคะ บวกนะคะ เพราะเขาอยากทราบทั้งขาไปและขากลับ เราต้องเอาทั้งสองช่วงเวลาทั้งไปทั้งกลับมาบวกกันหรือรวมกันนั่นเอง เราก็จะได้ว่าใบบัวใช้เวลาในการเดินทางไปกลับอ่ามาบวกกันซิว่าห้าบวกห้าเป็นสิบใส่สิบทดหนึ่ง ทดหนึ่งตัวทดหนึ่งกับห้าก็เป็นหกก็เป็นหกสิบนาทีอ่าชั่วโมงเอาสอง สองบวกสามเป็นห้า หรือเท่าไหร่หกสิบนาทีเท่ากับหนึ่งชั่วโมงเอาหนึ่งชั่วโมงข้างหลังมาบวกกับข้างหน้าห้าบวกหนึ่งเป็นหกนั่นเองก็จะตอบใบบัวใช้เวลาในการเดินทางไปกับหกชั่วโมงนั่นเองนะคะอ่าใครทำถูกต้องหมดทุกขั้นตอนเลย ก็ใส่ถูกลงไปเลยนะคะใครผิดให้เด็กๆแก้นะคะ อ่าถ้าทำเสร็จแล้วให้เด็กๆถ่ายภาพงานของตัวเองลงมาในกลุ่มไลน์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ครูขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมไปทบทวนกันด้วยนะคะ